อ่าก่อนมาทีนี้เป็นไงบ้างฮะ
ครับ ก็จะนั่งนานไม่ได้ครับ ปวดครับ เดินนานไม่ได้ครับ
เป็นนานยังฮะ
เป็นประมาณสักก่อนมาหาคุณหมอนี่สี่เดือนครับ
สี่เดือนนะฮะ
ครับ
เออบอกมันมาหาผมนี่ไม่ใช่นั่งอย่างนี้นะต้องนอนนอนรอในรถเพื่อจะรอเวลานวด ไม่ได้สามารถจะนั่งกับพื้นได้ รักษาทางไหนมาฮะ
ก็ทั้งไปจัดกระดูกครับ ไปดึงกระดูก
อ๋อ
แล้วก็กินยาครับ
หาหมอหมอแผนปัจจุบันนะ
แผนปัจจุบันด้วยครับ ถ้าไม่ไหวก็ต้องผ่าครับ <laughs> ก็ตัดสินใจนวดครับ
ตัดสินใจนวดนะฮะ เออนวดครั้งแรกก็ยังดีบ้าง ครั้งที่สองก็เป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นครับ แบบนั่งได้นานขึ้นครับ
อ่าใช้เวลานิดนึงนะการนวดแล้วอาการปัจจุบันเป็นไงบ้างฮะ
ก็ดีขึ้นครับ ตอนนี้ก็เดินไปเดินห้างได้อะไรได้ครับนั่งกินข้าวได้ครับใช่
อืม อ่าครับเมื่อก่อนต้องนอนอีกข้างเดียวเลยนะครับ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ต้องนอน กินปุ๊บลงไปนอนแล้วลุกมากินใหม่ครับ
ของผู้ป่วยฮะรบกวนลุกขึ้นยืนเดินก้ม
คงไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้างฮะอันเนี้ย
ก็ไม่ไม่ตึง ถ้าเกิด ถ้าเกิดท่านที่ยังตัดสินใจอยากจะลองแผนทางเลือกแบบนี้ก็
อ่าทางเลือกครับ
ผมว่าอยากให้ลองมาดูครับ แต่ผมได้หมอกรช่วยพอสมควรเลย
อันนี้เราเป็นทางเลือกนะฮะ
<laughs> ได้ดีกว่าเดิม
แต่ว่า หาให้เวลาเราสักนิดหนึ่งเอ่อการรักษาเนี่ยต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูเส้นประสาทนะครับ
ครับใช่
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ครับ